สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ที่เข้ามา รับชมรับฟังในทางช่องของเจตาพารวยเนาะค่ะ เจตาก็จะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยค่ะมื้อนี้ รัฐบาลไทยที่ผ่านมาวันที่สิบหกเนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าคักพี่น้อง เข้าเต็มเต็ม เข้าเทิงบนเทิงล่าง อ่าเจตาต้อง เอาลงคลิปให้เพิ่นก่อนเนาะค่ะ เอาแนวทางมาวางของรัฐบาลไทย เบิ่ง ห้าหกห้าหกพี่น้องหกห้าหกสามล่าง เข้าโตโตดเลขล็อกหนองบัวค่ะ เลขล็อกหนองบัวรัฐบาลไทยเนาะ แนวทางใหม่เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะพี่น้อง หนึ่งสิงหาเพิ่นก็เข้าเด้อ เลขล็อกหนองบัวนี่สองงวดติดเด้อค่ะ สองงวดติด เลขล็อกหนองบัวรัฐบาลไทย สามงวดติด สิบหก วันที่หนึ่ง วันที่สิบหก ปาดพี่น้องเลขล็อกหนองบัวรัฐบาลไทย พิจารณาไว้เด้อค่ะเหลือหลายมือเลขเพิ่งออกเนาะ เพิ่งออกไปมื้อนี้เป็นวันที่สิบแปดออกไปแล้วสองมือเนาะค่ะ ออกไปแล้วสองมือ รออีกหลายมืออยู่ เจตาเอามาวางแนวทางให้ก่อนเนาะค่ะต้องทยอยลงเนาะค่ะ ทยอย วางแนวทางให้เพิ่นเนาะ รัฐบาลไทยค่ะรัฐบาลไทยเลขล็อกหนองบัว วิ่งบน เจ็ด วิ่งล่างสองค่ะ เจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สองเจ็ดสองแปดสองสี่ สามตัวค่ะเจ็ดสอง แปด สองเจ็ดสี่สองเจ็ดสามวันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งกันยา หนึ่งกันยา ไปลุ้นลอตเตอรี่กันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะค่ะ เน้นสองตัวเด้อค่ะ เน้นที่สองตัวเจ็ดสี่สองกับสองแปด สามตัวในสองหางค่ะเจ็ดสองแปดสองเจ็ดสี่ พิจารณาเอาค่ะพี่น้องเลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูงเนาะค่ะแต่เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะค่ะลอตเตอรี่รัฐบาลไทย เพิ่งออกไปเนาะค่ะเพิ่งออกไป เอาก็เอาไว้พิจารณากันเพิ่งออกไปเนาะ แนวทางของเพิ่น ของเลขล็อกหนองบัวค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัว เอาต่อไปค่ะต่อไปเป็นของใครชอชัยชาญค่ะ ชอชัยชาญเพิ่นก็เข้าไปตะตูวิ่งเนาะค่ะ เข้าไปล่าง ออกบนห้าเนาะวันที่สิบหกที่ผ่านมาชอชัยชาญเนาะค่ะ ประวัติบ่มีมีใบเดียวอ่า ใบเดียวค่ะ งวดเดียวเนาะเจตาให้เบิ่ง มาลุ้นกันไหมค่ะไปต่อกราบขอบบุญขอบคุณช่อชัยชาญค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา รัฐบาลไทยเขามาลุ้นใหม่ไปต่อยังอีกหลายมือเนาะค่ะพี่น้องรัฐบาลไทย อ่า ก็แคปหน้าจอไว้เอาไว้เบิ่งเนาะค่ะ เอาไว้เบิ่งพิจารณาเอา เป็นเพียงแนวทางค่ะเป็นเพียงแนวทางรัฐบาลไทย วิ่งบนล่างค่ะบนล่างน้ำกันตัวเดียวเด้อค่ะช่อชัยชาญ รัฐบาลไทยนี่วิ่งเจ็ด บนล่าง สองตัวสี่หางค่ะเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ สองตัวนี่สามสามตัว สามตัวสองหาง หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสี่ น้อยๆค่ะพี่น้องน้อยหางอยู่เด้เนาะ บนล่างเอาสี่ สี่หาง วิ่งตัวเดียวค่ะวิ่งบนล่างเจ็ดตัวเดียวจับตามองค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ช่อชัยชาญ ถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเน้นที่เจ็ดสี่กับเจ็ดห้าเด้อค่ะ เจ็ด หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดสี่สองสามตัวสองหาง พิจารณาค่ะรัฐบาลไทย ของชอชัยชาญเนาะ ชอชัยชาญรัฐบาลไทย เขาไปหลายเสี้ยนอยู่เด้อค่ะพี่น้องอ่า เขาไปหลายอยู่ รัฐบาลไทย อเพชรค่ะ อเพชรกับเขาไปคือกัน อเพชรรัฐบาลไทยวันที่สิบหกที่ผ่านมา บนสามตัวแปดหกห้า แปดล่างหกสามของเพิ่นออกตัวกลับเนาะค่ะห้าหกเนาะ ห้าหก ของอเพชรเนาะ อ่า ประวัติมีแค่หนึ่งงวดเนาะค่ะ ของอเพชรค่ะ แนวทางใหม่ของเพิ่นวันที่หนึ่งเนาะค่ะ วันที่หนึ่ง เดือนสิบ หนึ่งกันยาค่ะหนึ่งกันยาเนาะ เดือนสิบ มาไปรุ่นต่อค่ะใครจะไปต่อกับอเพชร กราบขอบคุญขอบคุณอเพชรเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง ของเพิ่นกับบ่หลุดอยู่นะคะกับเข้าอยู่เนาะจับตามองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ อันแคปหน้าจอไว้แล้วก็พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องว่าเฮาชอบก็จัด แต่เฮาบ่ชอบก็ผ่านไปเนาะค่ะรัฐบาลไทยเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นบนสี่ล่างสองค่ะ สองตัวสี่หางสี่สองสี่หนึ่งสองแปดสองเก้าค่ะ สามตัวสองหางสี่สองแปดสองสี่หนึ่ง สาสองตัวนี้สองตัวเน้นที่ สี่สอง สองแปดเนาะค่ะ เน้นสองหาง หางเดียวค่ะสามตัวสี่สองแปด วันที่หนึ่งค่ะวันที่หนึ่งกันยา อ่าไปลุ้นกันค่ะลอตเตอรี่ หยิบจับไว้ถ้าชอบเนาะค่ะ ถ้าชอบพิจารณาเอา ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะของอเพชรค่ะรัฐบาลไทยอีกหลายมือ อ่า ต้อง ทยอยทยอยลงไปเนาะค่ะ ทยอยลงไป ลงไปเรื่อยๆหลายๆเซียนอยู่ เพิ่นเอาให้มาวางก็คอยทยอยไปเนาะรัฐบาลไทยค่ะ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ พิจารณาไว้อ้าว ไปต่อไปต่อเป็นของใครของเจตาพี่น้อง ของเจตา เข้าไปตูเดียว เข้าไปหาเนาะค่ะ เจตาพารวยบนล่างห้า วิ่งตัวเดียวค่ะ เกือบรุด <laughs> เกือบรุดเนาะค่ะ เขาว่าเป็นยังไปต่อไปใหม่ กราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะแนวทางบ่เข้าสองตัวบ่เดินสามตัวบ่มาเนาะ เจตาให้น้อยๆค่ะสูตรนี้เนาะ เอาน้อยๆ เอาน้อยๆบ่ต้องหลายเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้มักหน่อยเตรียมแคปหน้าจอไปต่อ กับเจตาพารวยค่ะรัฐบาลไทย บนล่าง ตัวเดียวค่ะ วิ่งบนล่างตัวเดียวสี่ สองตัวสี่หางสี่หนึ่งสี่สองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าค่ะ สี่หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์เก้าค่ะสองหางสามตัว เน้นที่สี่หนึ่งศูนย์เก้าค่ะสองตัวเจตาเน้นให้เนาะ แล้วก็ หนึ่งหางค่ะสี่หนึ่งสี่อ่าชอบกระจัดค่ะขัดกับพานใครจะไปรัฐบาลไทยพิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้องเหลือหลายมือเนาะอ่า เอฟ ซี อัน เพิ่นผัดสิว่าอันลงเร็วต้องลงค่ะ ลงไปให้เพิ่นเรื่อยๆเนาะลงไปพิจารณากันมีเวลาหลายเด้พี่น้อง มีเวลาฝัน มีเวลาจับใส่กัน มีเวลาพิจารณาเป็นรัฐของรัฐบาลไทยเนาะ มีเวลาหลายวันเนาะค่ะ เจตาลงให้ไปก่อนเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน ไปไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะ เดินทางไปก็ปลอดภัย กลับมาก็ให้มีโชคมีชัยเนาะค่ะ กลับมาก็ให้มีโชคมีชัยกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ